ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้หลวงปู่เหนะคะอันนี้ที่สร้างจากวัดของท่านเนี่ยที่สร้างใหม่ที่อาจารย์ได้รีวิวไปนะมีทั้งหมดอยู่ประมาณสี่เหรียญอันนี้เก็บไว้อย่างดีนะคะเก็บไว้ในซุ้มนี้อย่างดีเนาะค่ะอันนี้อาจารย์มีเหรียญใหม่ มาอันนี้วันนี้นะคะอาจารย์ก็ ตัวนี้จะเป็นตัวที่พกติดตัวนะคะไปไหนมาไหนอันนี้จะเป็นรูปหล่อนะคะของหลวงปู่เหอุปกัมโมด้านหน้าก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะหลวงตาเหนะคะอ่าแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะนี่เห็นไหม นะคะด้านข้างเห็นไหมคะอันนี้แท้นะคะรูปนี้แท้นะคะอันนี้จะมานำเสนอนะจะมารีวิวประมาณสองอย่างด้วยกันก็คือหนึ่งนะคะก็คือพระรูปหล่อแบบนี้ถ้าเราจะอัดใส่แบบ อัดใส่กรอบแบบนี้ก็จะเป็นพลาสติกแบบพกพาเนี่ยสวยงามมาก นะคะสวยงามก็จะเป็นการดูแลองค์พระด้วยนะคะแล้วก็เพื่อไม่ให้มีมีมีเหงื่อมีอะไรเนาะเป็นการทำลายผิวของพระนะคะแล้วก็เวลาเราพกพาไปก็ได้ด้วยแล้วก็อีกอย่างตัวที่สองก็คืออัดกรอบเนี่ยนะคะอาจารย์ก็ไปอัดกรอบกับช่างนะคะที่เป็นช่างต้นนะคะเขาอัดกรอบนี้เองนะคะซึ่งกรอบแบบนี้นะคะก็ราคาไม่แพงนะคะประมาณเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะจะได้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะเป็นมืออาชีพนะถ้าท่านใดสนใจในการที่จะเข้ากรอบนะเข้ากรอบพระแบบสวยๆแล้วก็แบบพกพาแบบนี้นะคะได้แบบนี้นะคะแล้วก็พระของเราก็อยู่ในสภาพที่สวยงามนะเวลาเราจะไปใส่กรอบทองเราก็แค่ตัดด้านบนนะคะเลี่ยมแล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะ ใส่เป็นกรอบทองได้เลยนะคะถือว่าเป็นการเลี่ยมที่สวยงามนะท่านสามารถที่จะ inbox เข้ามาสนใจที่จะเลี่ยมพระ นะคะหรือ อสนใจที่จะ เก็บสะสมนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่เหนะคะเป็นพระเถราจารย์สายสายกรรมฐานนะคะสายธรรมยุทธ์นะคะสายพระป่าที่มีอิทธิคุณนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะเฉพาะองค์เนี้ยนะคะในสมัยที่อาจารย์เล่นกันเมื่อ สามถึงห้า ปีที่แล้วเนี่ยถ้าสวยๆไม่ผ่านการใช้เลยอย่างเงี้ยนะคะก็จะอยู่ที่เหรียญ รูปหล่อองค์องค์ละ สามพันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย หกพันห้าร้อย นะก็จะอยู่ในเกณฑ์ขนาดนี้นะคะเห็นไหมว่าขนาดเป็นรูปหล่อ เท่านี้ก็ยังมีราคามีมูลค่านะคะต่อไปในอนาคตก็จะมีการแสวงหาที่มากขึ้นประชากรก็เกิดขึ้นมากขึ้นทุกคนก็อยากจะมีไว้ครอบครองนะคะในของดีๆของเก่าๆของหายากๆเนี่ยมันก็จะเริ่มหายากมากขึ้นก็น่าจะเป็นอีกพระเถราจารย์รูปหนึ่งนะคะที่มีนามว่าหลวงปู่บุญทรงอุปกัมโมนะคะมี เราจะเรียกท่านว่าหลวงตาเหนะคะ อยู่วัดป่าพนมกรอนนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นี่เองนะคะซึ่งถือว่าเป็นพระที่ชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะให้ความเคารพให้ความเคารพให้การบูชามากแล้วก็รูปเหรียญของท่านก็ ในปัจจุบันนี้มีราคา มีมูลค่าเกิดขึ้นแล้วนะคะเฉพาะรูปนี้นะคะก็จะตกอยู่ที่ สามพัน ขึ้นนะคะก็จะไปจบอยู่ที่ หกพัน ถ้าสวยมากๆนะคะที่เขาเล่นกันในชุมชนแล้วก็กิตติศัพท์ของท่านก็จะไปดังอยู่ที่อุบลราชธานีแถบศรีสะเกษด้วยนะคะแล้วก็จังหวัดสุรินทร์ของเรานี่ก็เริ่มที่จะมา มาศึกษาท่านอย่างอย่างจริงจังแล้วก็เป็นพระ เถราจารย์รูปหนึ่งที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีปฏิปทาน่าเลื่อมใสแล้วก็ ดังขึ้นมาได้เพราะจากการมีประสบการณ์ของบุคคลที่ ได้นำ รูปหล่อของท่านเหรียญของท่านหรือพระผงของท่านไปพกไว้ติดตัวแล้วก็รอดมาโดยปาฏิหาริย์นั่นเองนะคะอันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะหลวงปู่เหอุปกัมโมนะคะกราบขอบคุณกราบสวัสดีค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ